วางแล้วเหรอ นี่นะ ทีนี้เราก็วางตรงนั้นเราก็ขีดวางแล้วเหรอ ขีดนี้นะ
ขีดขอบ พอดีขอบอ่า
เราต้องเอา ให้ได้ตามผ้าเคมีเลย โค้งตามนี้เลยนะ พอเสร็จแล้วทีนี้ อ่าถ้ามีเข็มหมุดกัดไว้หรือว่าเราเอาเหล็กทุบเอาไว้แล้วเราก็ตัดที่เราคำนวณไว้แล้วตัดเลย อย่าล้ำเนาะ เผื่อไว้ประมาณข้างบนประมาณ ไม่เกินสี่ขีดนะสามถึงสี่ขีดเผื่อเย็บอย่าเผื่อเยอะเผื่อเยอะมันจะตึง
ค่ะ
มันใหญ่มากมันก็ไม่ดีเผื่อเย็บอ่ะ สามขีดกว่าสี่ขีดไม่เกินนั้น อ่าตัดผ้าให้ ให้แต่จำกัดไว้อย่าเลยอย่าข้ามไป มันจะเป็น พอเสร็จแล้ว ที่เราขีดเสร็จว่าคือด้านในถูกไหมอ่าเราก็ขีดอีกกันหนึ่งเลยเนี่ย เหมือนเรากดรอยแหละ กดรอยนะ
ด้านล่าง
เออแสดงว่าสองอันนี้ก็คือรู้แล้วว่าด้านในทั้งคู่
ค่ะ
ขอบนอกนะ นี่นะ พอเสร็จแล้วทีนี้ผ้าตรงนี้ลูก มันเป็นผ้าสันทบนี่เราจะเอาไว้ทำ
ครับ
หูทำสาบนะ เป็นผ้ายาวเราก็ ตรงนี้ตัดทิ้งได้เลยตัดออกได้เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะบางตัวอาจจะไม่เหลือเยอะ
มันแล้วแต่หน้าอ่าหน้าผ้าใช่ไหมครู
เออเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาขอบใน ขอบในเราใช้ผ้าขวาง
ขอบนอกใช้ตามเกณฑ์ผ้า
ผ้าตามยาวผ้าตามตรงผ้าตรงผ้าตามยาว ส่วนขอบในนี่เราจะเอาผ้าขวาง ทีนี้เราผ้ามีแบบนี้นะ เราจะตัดยังไงมันถึงจะประหยัดผ้าจะเอามุมนี้ ถ้ามุมนี้ตัวนี้มันจะเป็นเศษอะไรไหมอ่าต้องดูให้ดีนะ เราแทนที่จะให้มันยื่นเข้าไปโน่นดีกว่าเราก็เลื่อนมาทางนี้ ผ้าขวางนะทีนี้วิธีเช็คขอบในเนี่ย ให้ได้กว้างเนี่ยขอบในกว้างประมาณสามนิ้วครึ่งแล้วก็วัดดูตรงเล็กสุดตรงกลางเนี่ย
อืม
สามครึ่งแสดงว่าตรงนี้ได้แล้ว หัวท้ายมันเกินอยู่แล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
เราก็วางแล้วเราก็ขีดเส้นเลยเราเอาผ้าเคมีเนี่ยแหละแข่งโค้งจะได้โค้งเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็ทิ้งเลยเล็กน้อยเหมือนกัน ส่วนข้างล่างเราก็ตัดไปมาเท่ากับเพื่อนเลยตรงนี้ เพราะตรงนี้เราไปใช้งานอย่างอื่นได้นะไม่ต้องตัดเขาทิ้ง อันนี้คือเผื่อมาแล้วสมบูรณ์แล้วสามครึ่ง
ค่ะ
อ่า เราตัดได้เลยตัดคู่หนึ่งมันก็ได้ทีเดียวเลย อันนี้ไม่ต้องเผื่อเพราะเราเผื่อสมบูรณ์มาแล้ว เราก็ขั้นตอนการตัดขอบเราได้แล้ว
ขอบนอกขอบใน
เออขอบนอกขอบในมันโค้งเท่ากันหมดแล้ว เรื่องขอบ เสร็จไปแล้วอ่า ทีนี้เหลืออะไรเหลือสาบ
หู สาบ
อืมสาบซิปกับหู
หูกระเป๋า
อ่า กับกระเป๋าหลังอะไร แต่เราเอาตัวสำคัญที่ก่อนก็คือถ้าผ้ายาวไปเราควรจะหาหูไว้ก่อนเพราะผ้ายาวมันจะไม่ค่อยมี พวกนี้มันจะเป็นผ้าขวางผ้าอะไรต้องระวังนะต้องรีบเอาหูไว้ก่อน